เด็กๆที่นี่กำลังเรียนรู้อะไรกันอยู่น่า ดูน่าสนุก ดรุณสิกขาลัย เป็นโรงเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ที่นำแนวคิดแบบ Constructionist หรือการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ด้วยปัญญา มาพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมโครงงาน เด็กจะได้คิด ได้ออกแบบการเรียนรู้ร่วมกับครู ลงมือปฏิบัติจริง และสะท้อนความคิด ทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้มา
โลกยุคปัจจุบันนี้ เป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ รวดเร็วรุนแรงและกว้างขวาง เพราะฉะนั้นปัญหาที่จะเกิดในโลกยุคต่อไปเนี่ยจะมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เพื่อรู้หรือที่ฝรั่งเรียกว่า learning how to learn จะนำไปสู่ว่าคิดเป็นทำเป็น หรือ ทาง MIT เรียกว่า thinking about thinking คิดที่จะคิดต่อไปเองได้นั่นจุดเด่นของเรียนเราคือให้เด็กนักเรียนเนี่ย เรียนรู้จากการปฏิบัติโดยการทำโครงงาน ให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ขึ้นได้ด้วยตนเอง บูรณาการด้วยเทคโนโลยี เอาเรื่องที่เด็กชอบให้เด็กทำและบูรณาการด้วยเทคโนโลยีวิชาการคือหลักสูตรนะศิลปวัฒนธรรมความเป็นไทยศีลธรรมจรรยาเข้าไปในตัวเด็ก เพื่อให้เดวตัวเด็กเนี่ยสร้างองค์ความรู้ขึ้นได้ด้วยตนเอง ครูก็เปลี่ยนบทบาทเป็น facilitator เป็นผู้อำนวยความสะดวกเป็นคน สร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ เด็กเราเนี่ยจะ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนรู้กันเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมอย่างกัลยาณมิตรได้ จนติดเป็นนิสัยใฝ่เรียนรู้ไปตลอดชีวิต อันนี้ซึ่งตรงกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปี 42 ที่บอกไว้ว่าที่ระบุไว้ว่าให้ผู้เรียนสำคัญที่สุด ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ให้เรียนเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน เพื่อให้ติดนิสัยใฝ่เรียนรู้ไปตลอดชีวิต เราทำตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเป๊ะเลย
ดีค่ะ โอ้โหเด็กๆคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรกันลูก เก่งมากเลย ถ้าเราอยากร่างกายแข็งแรงเนี่ยเราจะต้อง
เช้าวันนี้ เด็กๆในห้องเรียนครูตุ๊ก
ทาน
เรียนรู้โครงงานในหัวข้อที่เด็กๆช่วยกันคิด
อาหาร ประเภทไหน
คือเรื่องอาหารหลัก5หมู่
ใครว่า
ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว
สปาเกตตี้ยกมือขึ้น อ่ะเมื่อกี้ใครตอบถั่วเขียวนะ อ่ะถั่วเขียวมันอยู่ในหมู่ไหนเนี่ย
หนึ่งครับ
ถั่วทำให้เราทำไมคะ เก่งมากเลย
สวัสดีครับชื่อปั๊บครับสวัสดีครับชื่อหม่ำชงครับสวัสดีครับ
คุณครูให้เด็กออกมารายงานเรื่องอาหารหลัก5หมู่ เสร็จแล้วก็ตั้งคำถามให้เพื่อนตอบ
ใครพูดก่อนก็ได้เนาะอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างลองบอกเพื่อนสิ
หมู่ที่สองเป็น ข้าวแล้วก็ขนมแล้ว ข้าวแล้วก็ขนมปังแล้วก็ น้ำตาล น้ำมัน ในหมู่สองมีอะไรบ้าง
ในหมู่สองมีอาหารอะไรบ้าง
ก็ หนึ่งสองสาม เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วปลาไก่หมู แล้วก็สัตว์ทะเล ที่กินได้
เรียนรู้ เรื่องอาหารหลัก5
So we have our five groups.
หมู่ไปแล้ว คุณครูมีเกมมาเล่นกับเด็กๆเรื่องอาหาร
The vegetables,
และเป็นเกมภาษาอังกฤษ
fruits, protein,
Grain dairy.
grains, dairy. Okay. So I need your help to unscramble all of these foods and put them in the correct groups.
Good. Yes.
Which group? Vegetables, fruits, protein, grains, or dairy does lettuce go in?
Protein.
Chicken is protein.
น้องนายบอกชิคเก้นคือโปรตีนถูกต้อง
And sausages is protein.
Are you going?
ให้มันถงบ้าง I'm going next.
Oh, Francis is going.
ต่อไปก็ปั๊บ
Okay.
ต่อไปก็ ต่อไปก็ I'm gonna move this to vegetable.
Onions to, what is this? Carrots to the vegetable group. Good job. And you want to move bananas too? Where do we move bananas to? All right, bananas to fruits. Good job. Thank you, Paul.
ตบมือให้พอหน่อยเก่งมาก เด็กๆวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้ว่าเรา
ปลูกต้นไม้ใช่ไหม
โครงงานเรื่องอาหารหลัก5หมู่นี้ เด็กต้องลงมาปลูกผักที่สวนด้วย
หมู่สามใช่วันนี้เราจะมาทำแปลงกันก่อนเนาะ
เด็กได้ลงมือขุดดิน ทำแปลง
เป็นวัชพืชเนาะเด็ดออกเลย
ใส่ปุ๋ย หว่านเมล็ดผักกาด และรดน้ำ
นั่งลงลูก
รอวันให้ผักกาดเจริญเติบโต
หายไปแล้วดาวโรย
งอกงามเหมือนผักอื่นๆที่ปลูกเอาไว้
ระวังลูกวิธีการนะ
ของ
คนชงก็คือนี่ทำเกี่ยอย่างนี้เบาๆนะคะแบ่งกันลูก
ใช้แบบนี้จับด้วยกัน
โรยให้ทั่วเลย
ใครอยากได้ก็มา ได้ถ้าขยับ
เดี๋ยวเป็นคิวเชอร์แตม
แต่มันยังไม่ตามสแตม
เดี๋ยวเป็นคิวเชอร์แตมแล้วค่อยน้องพันธุ์
น้ำจะหมดแล้วนะ เขาอยากเป็นซามูไรเหรอ แล้วตรงนี้ด้วย
น้องพอแบ่ง
เอาตรงนี้ด้วยดิ
น้องพอแบ่งเพื่อนแบ่งพันหน่อยพอ แบ่งกันลูกส่งให้พันค่ะ มะเขือเทศ
เขียนชื่อวันนี้
เด็กได้นำความรู้เรื่องอาหารมาทำแมกกาซีนหรือสมุดภาพอาหารที่ชอบ ตามจินตนาการของแต่ละคน
ไม่ข่าตะไคร้ฟรานซิสเขียน ชื่อลงไปด้วยว่ามันเป็นอาหารชนิดไหน
อันนี้คือต้มโรงงานต้มยำกุ้ง นะ ส่วนประกอบของมันก็คือกุ้ง กุ้งมีประโยชน์ทำให้เติบโต แล้วก็มะนาว มีประโยชน์ให้วิตามิน มีสีเหลืองครับแล้วก็ลิต ประโยชน์ของมันก็คือให้พลังงาน ซีอิ๊วทำมาจาก
ขอบคุณครับ ครับ ค่ะ ขอบคุณครับ
ได้ไหมอะครับผมชอบชีส
หมู่ห้าได้ครับ
สิ่งที่เด็กได้เรียนรู้จากการคิด การลงมือปฏิบัติ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนั้น ครูตุ๊กให้เด็กประมวลความรู้ด้วยการช่วยกันเขียนเป็นแผนผังความคิด หรือ Mind Map ทั้งงานเดี่ยวและงานกลุ่ม การทำแผนผังความคิดนี้ ช่วยให้เด็กรู้จักการวางแผน และสรุปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมา
ก็ใช้สีที่มันผสมได้กับสี ได้ ม่วง ใช้สีแทบดูสิเขาจะไหม้กุ้ง ดูสิพริกปลาด้วย
น้องเพนหัดเขียนประโยชน์ให้ครูหน่อย
เขาจะไม่อยากเขียนประโยชน์
น้องเอิญลงสี
มีสีอื่นไหมอะ
นี่ประโยชน์ที่ชมตัวเอง
มิวเขียนต้องการแบบมองไม่เจอ
MILK
สวัสดีครับผมชื่อเทมครับ
แล้วแต่ละกลุ่มออกมาสรุปตามแผนผังความคิดนั้นให้เพื่อนๆฟัง
ร้านอาหารซีฟู้ดครับ
ครับ
มีเฮลิคอปเตอร์ส่ง มาส่งปล่อยตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วเวลาเราต้องทำอาหารที่เกี่ยวกับกุ้งจะหล่นลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาทำ
สำหรับความโดดเด่นของการเรียนรู้แบบโครงงานนะคะก็อยู่ที่ว่าเด็กๆเขาได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวของเขาเองอะค่ะปกติถ้าเราจะเรียนกันใช่ไหมคะอย่างเช่นอาหารหลัก5หมู่ที่เราเรียนกันอยู่อะค่ะก็คุณครูอาจจะมีการบอกใช่ไหมคะบอกแล้วก็อาจจะให้ไปอ่านหนังสือเองแต่ว่าถ้าเป็นการเรียนรู้แบบโครงงานนะคะเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมใช่ไหมคะควบคู่ไปด้วยอย่างเช่นการทำสื่อการเรียนด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มาที่การทำอาหารซึ่งตลอดระยะเวลาการทำกิจกรรมอะค่ะเขาก็จะมีกระบวนการคิดความอดทนในการทำสุดท้ายมันก็จะตกผลึกกลายเป็นความรู้ของเขาที่ฝังแน่นเข้าไปในจิตใจของเขาเลยอะค่ะไม่ได้เป็นความรู้ที่เกิดจากการที่คุณครูบอก ขั้นตอนแรกเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็ต้องเริ่มจากสิ่งที่เด็กรักและสนใจอะค่ะ โดยการที่ว่า ให้เขามารวมกันใช่ไหมคะอย่างเช่นโครงงานของครูตุ๊กเนี่ยก็จะมีทั้งหมด9คนก็ให้เด็กๆมารวมกันแล้วก็ลองมาเสนอสิ่งที่เขาชอบนะคะทั้ง9คนนะคะก็เด็กๆเขาก็จะชอบแตกต่างกันออกไปอะค่ะแต่ว่า ในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ9คนนี้เขาก็จะมีกระบวนการที่เป็นข้อสรุปว่าเขาจะเรียนเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แมทกันหรือคล้ายคลึงกัน
จุดเน้นที่สำคัญของโรงเรียนคือเราจะเน้นที่ตัวเด็กเป็นสำคัญนะฮะ ก่อนเปิดเทอมเนี่ยเราเด็กมารวมกลุ่มกันเอาความ ที่เด็กสนใจเรื่องสนใจเนี่ยมา ครูของเราเปลี่ยนบทบาทเป็น facilitator ที่จะมีความสามารถ ที่จะพยายามนำ ความสนใจของเด็กเหล่านั้น ให้มาเกี่ยวข้องกันให้ได้นะแล้วทำเป็นโครงงานขึ้น แล้ว ใน3เดือน เราแบ่งเป็น3 trimester เป็น3เทอมนะฮะ ในแต่ละเทอมเราก็จะทำโครงงานหนึ่งในโครงงานนั้นเราจะบูรณาการ ครูของเราต้องเก่งที่จะบูรณาการหลักสูตรเข้าไปในโครงงานต่างๆเหล่านั้นและเราจะออกไปข้างนอกไปทำ field trip ข้างนอก เทอมละ3ครั้งแล้วก็จดหมดว่า ไปในที่ที่เด็กสนใจ เพราะว่า วิธีการเรียนการสอนของเราเนี่ยเอามาจาก MIT ซึ่ง Professor Seymour Papert แห่ง MIT เนี่ยใช้เวลา 20 ปีเฝ้าสังเกตการเรียนรู้ของเด็กพบว่าเด็กจะเรียนรู้ได้ดีก็ด้วยเอาเรื่องที่เด็กชอบมาให้เด็กลงมือปฏิบัติลงมือทำและบูรณาการเรื่องต่างๆเข้าไปโดยเด็กไม่รู้ตัว
เอา AK สอศาลา
โรงเรียนมุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน ซึ่งช่วยให้เด็กรู้จักการวางแผน ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ แล้วมาสรุปความรู้ด้วยตนเองได้
อ่ะขอตัวแทนคนเดียวปั๊บกับฟรานซิสเป่ากัน
แต่ไม่ใช่ถ้าเกียรติอ่ะ
อ๋อ
เกียรติ แต่หนู โปรตีนเขียนยังไงหนูก็ไม่รู้
อะไรอีกลูก
เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วปลาไก่หมู แล้วก็สัตว์ทะเล ที่กินได้
ให้วิตามิน แล้ววิตามินมันทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงครับ สร้างใช่ สร้างภูมิอะไรนะทำให้เราไม่ป่วย
ต้านทาน
ต้านทานโรค น้องพอพูดก็ได้ ไม่ต้องหันไปมองก็ได้ลูกพูดตามความเข้าใจ ครูช่วยดู ปั๊บ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจัดให้น้องพอนะคะ
กิจกรรมพื้นฐานสำหรับเด็กปฐมวัย
พอค่ะเมื่อกี้บอกว่าน้องพอกินน้ำผักได้แล้ว
จะจัดอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกสัปดาห์
นั้นเป็นน้องเพนนะคะ
เช่น การเล่นสร้างสรรค์ กิจกรรมการเล่านิทาน ที่จะบูรณาการร่วมไปกับการเรียนรู้แบบโครงงาน โดยนำหัวข้อโครงงานที่นักเรียนสนใจมาประยุกต์ เพื่อสร้างชิ้นงานในกิจกรรมหลัก
ตรงนี้มันเลอะ
เขียนเลยอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง <laughs> ขบหัวตัวเอง หลากหลาย นิดหน่อย อาจารย์ทัศนาดูก่อนก็ได้ค่ะนั่นจะเป็น journal เป็น journal นี่ ป่ะลูก ค่ะพันไม่หาหมอเดี๋ยวพันก็มาช่วยหนูลูกเนาะ ค่ะพันไอ
มีการฝึกฝนทักษะพื้นฐานที่สำคัญสำหรับเด็กด้วย ชั่วโมงนี้เด็กๆมาเรียนวิชาภาษาไทยที่ห้องครูฤทัย
ทำไมเขาอยู่บนถนน แมวแมวตัวนั้นแมวลูก แมวแมว ไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมีย
ตัวผู้
ทำไมมันถึงเป็นตัวผู้ใครรู้
เพราะว่ามันมีหงอน
ใช่ แล้วเมื่อกี้มันทำอะไร
ค่ะ
มันขัน
มันชอบร้องไง
ใช่
แบบนี้
เป็ดสีเหลือง
ไหนเหรอเป็ด
เอาสามเส้นนะสามเส้น
ก็ต้องมีแล้ว
วันนี้ตัวนี้มาแต่ยังไม่บิน
แมวใช่ไหมคะ ครูนี่แมวหรือ
แมวแมว
เย้
เอาบิงโกแล้วโอ้โหหลายคนเลย
ค่ะ
เก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ปกติดรุณจะแบ่งเป็น3เทอมนะคะ เทอมแรกที่เขาเพิ่งขึ้นมาจากอนุบาลเขาก็จะยังไม่ได้เรียนภาษาไทย จะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วพอมาเทอมนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น3คาบ จะเพิ่มการนำไปใช้ แล้วก็เน้นภาษาที่เขาเจอในชีวิตประจำวัน อย่างวันนี้ที่เขาเรียนเรื่องสัตว์เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เขาเจอได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เราเลือกทำ นำด้วยกิจกรรมก่อนที่สนุกสนุกนะคะ ใช่เป็นสื่อ แล้วก็อย่างคาบแรก ช่วงแรกอะนะคะ ก็จะเป็นการเล่านิทาน แล้วก็ให้เขาตอบคำถาม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกมบิงโก ทักษะที่เขาจะได้ฝึกก็คือเรื่องการอ่าน เขาจะอ่านว่าตัวนี้อ่านว่าอะไร แล้วเขาก็จะต้องกาตามสัตว์ที่ครูโชว์นะคะ ส่วน part สุดท้ายก็เป็นการฝึกการเขียน ให้เขา เขียนว่าสัตว์ตัวนี้ชื่ออะไร ที่อยู่อยู่ที่ไหน รับประทานอาหารอะไร ใน1ชั่วโมงเด็กก็จะได้ครบทุกทักษะคือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ เราจะพยายามจัดทักษะกระบวนการนี้ ซึ่ง ในนอกจากนั้นเนี่ยเรายังฝึกเรื่องของ attitude ก็คือเรื่องทัศนคติ แล้วก็เรื่องกระบวนการทำงาน อย่างเด็กบางคนก็จะเห็นเลยว่าทำเป็นขั้นเป็นตอน แต่เด็กบางคนยังต้องแบบ ให้แนะนำก่อนว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าเขามีกระบวนการของเขา อย่างเชอแตมเนี่ยเขาจะเป็นน้องที่เล็กที่สุด เขาก็จะยังทำไม่ค่อยได้ เขาก็จะเรียกครูตลอด นั่นก็คือเขาเริ่มเกิดทักษะแล้ว ว่าถ้าเขามีปัญหาเงี้ย เขาจะต้องถามครู ใช้ครูเป็นผู้ช่วยก่อนนะคะ พอเขาเริ่มเก่งขึ้นเขาก็จะเริ่มทำได้เองมากขึ้น
นับทีละสองได้ไหม
นับทีละ
ทักษะพื้นฐานที่สำคัญสำหรับเด็กอีกวิชาหนึ่งคือ คณิตศาสตร์
เลขที่มากกว่า
สำหรับคณิตศาสตร์นะคะก็จะฝึกทั้งในด้านของทักษะนะคะแล้วก็การประยุกต์ใช้แล้วก็เรื่องของการคิดวิเคราะห์ค่ะ ก็จะฝึกทั้งหมดค่ะก็คือในส่วนของทักษะค่ะก็เราจะเน้นที่แบบฝึกหัดนะคะก็จะใช้เป็นหนังสือแบบเรียนนะคะแต่ว่าในส่วนของการประยุกต์ใช้แล้วก็คิดวิเคราะห์เนี่ยค่ะก็คือจะเน้นเป็น ในด้านของการทำกิจกรรมค่ะให้เด็กเหมือนกับเห็นภาพในการประยุกต์ใช้จริงๆ อย่างเรื่องของการชั่งตวงนะคะ เราก็จะให้เด็กได้ชั่งของจริง แล้วก็ได้ฝึกการตวงให้เห็นภาพของการตวงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ประยุกต์ใช้กับ ให้เห็นภาพจริงๆ ทักษะก็เกิดจากการฝึกฝนนะคะ ก็จะต้องมาฝึกฝนกับแบบฝึกหัดอีกที เพื่อให้เชื่อมโยงกับลักษณะของการสื่อออกมาเป็นภาษาคณิตศาสตร์อีกทีหนึ่งก็ ร่วมกับทีมคณิตศาสตร์นะคะ ก็อันนี้จะเป็นสำหรับเด็กเล็กนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น2โซน ก็โซนแรกก็จะเป็น สำหรับทำแบบฝึกหัด แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งสำหรับทำกิจกรรม แต่ถ้าเป็นเด็กโตห้องคณิตศาสตร์อื่นๆ ก็จะเป็นลักษณะของเน้นทำแบบฝึกหัดมากกว่า
ในการประเมินผลการเรียนรู้แบบโครงงานก็ไม่ได้จำกัดที่การประเมินผลในการที่ให้เด็กเขาทำข้อสอบใช่ไหมคะ checklist ว่าอันนั้นถูกอันนี้ถูกอันนี้ก็อาจจะเกิดจากการคาดเดาก็ได้ก็ที่ครูตุ๊กประเมินผลเนี่ยก็จะดูจากการสังเกตนะคะแล้วก็การตอบคำถามซึ่งการตอบคำถามเนี่ยมันก็จะโชว์ในเรื่องการคิดวิเคราะห์ของเขาซึ่งคุณครูในฐานะผู้สอนเองก็จะเข้าใจได้ว่าเขามีความเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็บางทีการตอบคำถามของเขาก็จะเป็นการตอบคำถามที่เป็นการนอกกรอบเชื่อมโยงไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ด้วยทำให้มันเป็นการเรียนแบบบูรณาการนะคะที่ว่าเด็กเขาไม่ได้หยิบเพียงแค่ส่วนเดียว ทางด้านวิชาการมันก็จะถูกบูรณาการอยู่ในโครงงานอยู่แล้วเพราะว่าอย่างเช่นอาหารหลัก5หมู่อย่างเงี้ยเด็กๆบูรณาการได้หมดเลยตั้งแต่วิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเรื่องสังคมศึกษาก็เป็นเรื่องของการทำกิจกรรมกลุ่มใช่ไหมคะการทำงานร่วมกันแล้วก็สุขศึกษาก็โยงไปเรื่องสุขภาพการทานอาหารยังไงให้มีสุขภาพดีนะคะแล้วก็พละศึกษาอย่างเงี้ยก็โยงไปเรื่องของน้ำหนักการรับประทานอาหารยังไงไม่ให้อ้วนค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะบูรณาการ ในโครงงานได้อย่างคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยก็มีการคำนวณง่ายๆในเรื่องของแคลอรี่ด้วย
เด็กกลุ่มหนึ่ง10 คนอย่างมากครู2 คน จะมีที่ไหนฮะเด็ก ครู ที่จริง เด็กเล็กเนี่ยนะ1 ต่อ 5แล้วก็ต่อไปก็น้อยลงถ้านับเป็นจริงๆแล้วนักเรียน101 คนครู30 คนเนี่ย นักเรียน ครู1 คนดูแลเด็กเพียง3 คนกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะดูแลได้ใกล้ชิดมากเพราะเรามีรายงานให้ผู้ปกครองทราบตลอดเวลาและผู้ปกครองก็ตอบกลับมาให้เราทราบว่าเราพัฒนาเด็กไปยังไงและผู้ปกครองก็ ตอบกลับมาว่าเด็กมีอะไรที่ เบี่ยงเบนไปจากที่เราสอนหรือเปล่าแล้วเราก็มาปรึกษากันแก้ไขเพื่อให้เด็กไปเป็นพลเมืองโลกและพลเมืองไทยในเวลาเดียวกัน เด็กเราคิดเป็นทำเป็น เวลาไปเสนอโครงงานอะไรต่างๆนี่เด็กเราจะกล้าที่จะไป เป็นผู้เสนอโครงงานต่างๆเพราะชิน มีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กเพราะที่โรงเรียนนี้ พอตอนปิดเทอมเนี่ยเราจะให้เด็กเอางานของเขาเนี่ยมาเสนอและให้ผู้ปกครองดูให้ผู้ปกครองมาถามแล้วเขาเป็นผู้เสนอถ้าผู้ปกครองถามแล้วเด็กตอบได้แสดงว่าเด็กได้เรียนรู้ในวิชานั้นๆในโครงการนั้นๆแต่เด็กตอบไม่ได้แสดงว่าเด็กไม่เรียนรู้ก็เราก็ทำมาอย่างนี้โดยตลอดแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยโครงงาน เด็กแต่แรกทำโครงงานเล็กๆก็มีปัญหาเล็กๆเขาก็ชินกับแก้ปัญหาเล็กๆไปพอเขาแก้ปัญหาได้เขาก็มีศรัทธาในตัวเองที่จะทำโครงงานใหญ่ขึ้นเมื่อทำงานใหญ่ขึ้นปัญหาก็ใหญ่ขึ้น เขาก็แก้ปัญหาไปแล้วก็ทำงานมีศรัทธาในการทำงานที่ใหญ่ขึ้นเขาก็ทำงานที่ใหญ่ขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีกอันวิธีการเรียนแบบนี้เนี่ยนำไปสู่การ เรียนรู้ตลอดชีวิตได้ง่ายกว่าการยืนสอนหน้ากระดานดำ
พันไอเดี๋ยวพันก็มา
การจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยด้วยโครงงาน
สบาย
ของโรงเรียนดรุณสิกขาลัย จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ให้เด็กรู้จักคิด
อากาศเย็น
วิเคราะห์ วางแผน มีประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติจริง สามารถสร้างชิ้นงาน สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสะท้อนความคิด สรุปทบทวน ปรับปรุงแก้ไขงานให้ดียิ่งขึ้น
นี่ถ้า present ดีนะคุณครูอนุญาตให้ถามเพื่อนด้วยเช็ค
กุ้งจะหล่นลงมาตรงนี้ กุ้งสัญญาณ
ครับ
ไม่ยาวไม่วาด เขียน
ใครพร้อมโรยแล้ว โชว์อันนี้ก็ได้ลูกไม่เป็นไรโชว์หน่อยลูก